ตำนาน ผีฟ้าพญาแถน เป็นหนึ่งในความเชื่อเก่าแก่ของผู้คนในภาคอีสานและลุ่มน้ำโขงที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆ ปี มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ความลี้ลับ และความน่ากลัวที่แฝงอยู่ ตำนานผีฟ้าพญาแถน นานมาแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการทำนาเลี้ยงชีพ ฟ้าและดินยังใกล้กัน วิญญาณของพญาแถน ผู้ครอบครองสวรรค์ชั้นสูง เป็นผู้ควบคุมดินฟ้าอากาศ ทั้งฝน เมฆ ลม พายุ ชาวบ้านต้องเซ่นสรวงบูชาอยู่เสมอ เพราะหากพญาแถนกริว ฟ้าฝนจะแล้งไร้ผลผลิต หรือไม่ก็พายุฝนฟาดจนทุ่งนาเสียหาย ในบรรดาพิธีบูชานั้น มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผีฟ้า ซึ่งมิใช่เพียงผีธรรมดา แต่เป็นข้ารับใช้พญาแถน วิญญาณนักร่ายรำ ผู้คอยสื่อสารระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของฟ้า เมื่อมีคนเจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดที่หาหมอใดก็รักษาไม่ได้ ญาติจะต้องเชิญหมอผีฟ้ามาประกอบพิธีเซ่นสรวง ร่ายรำ เล่นดนตรีพื้นบ้าน พิณ แคน กลอง เชิญผีฟ้ามาสถิตกับร่างทรง แล้วร้องขอให้พญาแถนเมตตา ถอนโรค ถอนภัย แต่ตำนานก็เล่าว่า ผีฟ้ามิใช่ทั้งหมดที่เมตตา หากผู้ใดไม่เคารพบูชา หรือเคยลบหลู่คำสาบานต่อพญาแถน วิญญาณผีฟ้าจะกลายเป็นผีดุร้าย อาละวาดลงโทษผู้คน เช่น ทำให้คนป่วยเรื้อรัง เป็นบ้า เห็นเงาหญิงสาวนุ่งซิ่นรำอยู่กลางทุ่งนาในยามฟ้าผ่า หรือบางครั้งปรากฏเป็นเงาลอยอยู่เหนือเรือน เรื่องเล่าจากหมู่บ้านอีสาน มีเรื่องเล่าหนึ่งจากผู้เฒ่าเมืองสกลนคร ว่าเมื่อกว่า 80 ปีก่อน หมู่บ้านหนึ่งเจอภัยแล้งติดต่อกันหลายปี ชาวบ้านพากันเชิญหมอผีฟ้ามาทำพิธี แต่ระหว่างทำพิธีนั้นเกิดมีหนุ่มวัยรุ่นหัวรั้น หัวเราะเยาะว่า ผีที่ไหนจะช่วยได้ ฝนมันก็ตกเพราะลม ไม่ใช่เพราะผี คืนนั้นเอง ฟ้าผ่าลงกลางลานบ้าน ต้นไม้ใหญ่แตกเป็นเสี่ยงๆ หนุ่มคนนั้นถูกพบบิดงอ ตาเหลือก น้ำลายไหล ร่างกายเต็มไปด้วยรอยไหม้ดำประหลาด ก่อนสิ้นใจ เขาพูดเพียงประโยคเดียวว่า มีนางคนหนึ่ง นุ่งผ้าซิ่นฟ้าคราม รำอยู่ข้างๆ แต่หน้าของนางว่างเปล่า ไม่มีตา ไม่มีปาก ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อว่า ผีฟ้าไม่อาจลบหลู่ได้ และในคืนฝนฟ้าคะนอง หากใครเผลอมองไปที่ทุ่งโล่ง อาจเห็นเงาผู้หญิงร่ายรำกลางสายฝน ซึ่งถือว่าเป็นลางร้าย ความเชื่อสืบมาทุกปี ชาวบ้านบางแห่งจะมีพิธีผีฟ้าเพื่อขอฝนและรักษาโรค ผู้หญิงที่เคยเข้าพิธีผีฟ้า หากละทิ้งพิธีไป จะถูกผีฟ้าตามหลอกหลอนจนเจ็บป่วย เวลาฟ้าผ่า ชาวบ้านจะไม่ชี้มือขึ้นฟ้า เพราะถือว่าเป็นการท้าทายพญาแถน